สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับข้าวกับแกล้มเด็ดๆ มาฝากคือเก่าครับ เมนูแกงเผ็ดตีนไก่ครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ แซ่บๆ เด้อครับ ตีนไก่กำลังเปื่อยพอดีเด้อครับ นุ่มๆ ครับ รับรองเผ็ดจี๊ดจ๊าดแน่นอนครับมื้อนี้ มื้อนี้ใส่ตีนไก่เคิ่งโลนะครับ อันดับแรกเราก็มาบุบหอมแดงก่อนครับ ตะไคร้ซอยครับ พริกไทยอ่อนครับ หรือพริกไทยสด แล้วก็พริกชี้ฟ้าครับ หั่น ส่วนกระชายนี่เราซื้อมาเป็นหั่นเป็นเส้นมาแล้วเด้อครับ มื้อนี้เอาแบบเผ็ดร้อนเลยครับ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดครับ เทิงฉีกเทิงซอยครับ อันนี้ซอยเราสิใส่ช่วงท้ายเด้อครับ ต่อไปเราก็เอาตีนไก่ครับ มาตัดเล็บแล้วก็ตัดแบ่งครึ่งครับ มันจั่งกินง่ายเด้อครับ นี่ครับ เอาประมาณนี้เด้อครับ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างน้ำสะอาดครับ แล้วก็ล้างด้วยเกลือครับ จักรอบหนึ่ง ขยำขยำแล้วก็ล้างน้ำออกเด้อครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ มาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำตามด้วยพริกแกงครับ อันนี้ผมเอาพริกแกงเผ็ดกลางเด้อครับ ความเผ็ดแล้วแต่มักเด้อครับ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดครับ น้ำเดือดเราก็เอาตีนไก่ลงเลยครับ ตุ๋นจนเปื่อยตามมักพู้นเด้อครับ ผมเติมน้ำอีกจักหน่อยก่อน ส่วนคั่วผู้ใดอยากน้ำน้อยน้ำหลายก็แล้วแต่มักครับ ส่วนปรุงรสก็สิมีผงนัวครับ ผงปรุงรสไก่ครับ น้ำตาลครับ น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ แล้วก็น้ำมันหอยครับ อันดับแรกผมปรุงอย่างละช้อนก่อนนะครับ พอถ้าสุกได้ที่แล้วผมก็ใส่กระชาย ใส่พริกไทยครับ แล้วก็ตามด้วยพริกสดครับ คนๆ ชิมอีกรอบนะครับ แล้วก็ปรุงรสเพิ่มตามมักครับพี่น้อง อันนี้ผมใส่พวกซอสปรุงรสฝาเขียวเพิ่มจักหน่อยก่อน แล้วก็น้ำปลาครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราหอมๆ ครับพี่น้อง ตามด้วยใบมะกรูดซอยครับ ผู้ใดอยากให้น้ำน้อยกว่านี้ก็เอาไว้โดนกว่านี้นะครับ สำหรับผมมักน้ำประมาณนี้ครับ พอได้ซด พอได้ราดข้าวครับ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะครับ รับรองแซ่บทีเด็ดแน่นอน จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับผม